สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ราชาด้วย สวัสดีพี่โจด้วยนะคะ พี่ดาด้าด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ไม้ด้วยนะ พี่นิดหน่อย พี่สมโชคจ๋า เข้ามาแล้วนะ ฝากกดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วย พี่ๆจ๋า เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะ พี่ๆจ๋า ใครที่ไม่ได้ในราคานี้นะ พี่กดออกไปแชร์ก่อนนะพี่นะ แชร์แล้วกลับมากดได้เลยนะ จะได้ในราคา 20 บาทเลยพี่จ๋า น้ำหอมขวดละแค่ 20 บาทเท่านั้นพี่จ๋า ปกติน้องขายอยู่ 59 บาทพี่จ๋า ปกติน้องขายอยู่ที่ขวดละ 59 บาทนะ ตัวไอพ่นนะคะ ราคาปกติน้องขายอยู่ที่ 159 บาทนะพี่นะ น้ำหอม 1 ชุด แล้วก็เป็นชุดเครื่องพ่นนะคะ 159 บาทนะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าพี่กดออกไปแชร์ให้น้องนะ กดติดตามกดแชร์ให้น้องพี่มาเอาไปเลยนะ น้ำหอม 1 ขวด เครื่องพ่น 1 เครื่องนะคะ ราคาแค่ 91 บาทพี่จ๋า ราคาแค่ 91 บาทเท่านั้นนะพี่นะ อย่าลืมกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ กดแชร์แล้วเข้ามากดสั่งได้เลยนะพี่นะ พี่จะได้ในราคานี้นะ อยากจะบอกว่ามีคูปองส่วนลดด้วยพี่นำมาใช้ได้เลยนะ ในไลฟ์น้องพี่จ๋า กดสั่งซื้อในราคา 59 บาทขึ้นไปพี่ได้ส่งฟรีนะ ถ้าพี่ซื้อน้ำหอม 4 ขวดพี่ก็ได้ส่งฟรีพี่จ๋า ถ้าพี่จะซื้อเป็นชุดเครื่องพ่นตัวเดียวพี่ก็ส่งฟรีพี่จ๋า หรือพี่จะซื้อเป็นทั้งน้ำหอมทั้งตัวพ่นพี่ก็ได้ส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า กดได้กดเลยนะในราคานี้พี่นะ บอกเลยว่าแพ็กเกจน่ารักมากๆนะคะ มีหลายลาย มีลายเดียวนะพี่นะ มีสีเดียวนะคะ จะเป็นสีชมพูนะพี่นะ เป็นรูปน้องแมวนะคะ พี่จ๋าบอกเลยว่าแพ็กเกจตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่สวยกว่าเดิมพี่จ๋าบอกเลยนะ ถ้าพี่จะซื้อน้ำหอมแนะนำว่าให้พี่ซื้อไปเลย 4 ขวดนะคะ ขวดละ 20 บาท แต่ถ้าพี่ซื้อ 4 ขวดพี่จ่ายแค่ 79 บาท แถมส่งฟรีด้วยพี่นะ เอาไปเลยนะพี่จ๋า flash sale นะคะ เหลืออีกแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ใครที่ไม่ได้กดในราคาที่น้องแจ้งนะคะ ไม่ได้ในราคาที่น้องแจ้งนะ รบกวนพี่ไปกดแชร์ให้น้องนะคะ แชร์ไลค์ให้น้อง กดติดตามน้องนะคะ แล้วกลับมาสั่งนะคะพี่จ๋า แล้วกลับมากดสั่งในตะกร้าได้เลย พี่จะได้ในราคาที่น้องแจ้งไปเลยนะ น้ำหอมเริ่มต้นขวดละ 20 บาท สั่ง 4 ขวด 79 บาทพี่จ๋า แต่ถ้าพี่สั่งน้ำหอม 1 ขวด เครื่องพ่น 1 เครื่อง ราคาอยู่ที่ 91 บาทพี่จ๋า บอกเลยว่าราคาถูกมากๆพี่นะ แต่ถ้าพี่อยากได้แค่เครื่องพ่นนะคะ พี่จ๋า เครื่องพ่นตัวละแค่ 72 บาท แม่บอกเลยว่าถูกมากๆนะ ถ้าแม่ไปซื้อร้านอื่นนะคะ เครื่องพ่นอยู่ที่ตัวละ 99 บาทถึง 159 บาทนะ แต่วันนี้นะคะ น้องปล่อยไปเลยเครื่องพ่นตัวละแค่ 72 บาทแม่ กดได้กดกันเลยนะ ราคานี้นะคะ น้องปล่อยเหลืออีกแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะพี่จ๋าเหลืออีกแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะ ถ้าน้องลงไลฟ์แล้วจะปรับเป็นราคาเดิมเลยพี่จ๋าถ้าใครกดไว้ในตะกร้าแล้วนะ ตอนน้องยังไม่ลงไลฟ์นะพี่นะรบกวนยืนยันกดยืนยันด้วยนะพี่นะก่อนน้องลงไลฟ์นะ จะได้เป็นราคานี้นะ ถ้าน้องลงไลฟ์แล้วนะพี่นะมันจะปรับเป็นราคาเดิมเลยนะคะราคาเดิมนะคะ ตัวเครื่องน้องขายอยู่ที่ตัวละ159 บาทนะพี่นะบอกเลยเป็นตัวรุ่นใหม่นะพี่นะแพ็กเกจน่ารักสวยมากๆ ไปไว้บนหัวนอนเก๋ๆเลยพี่จ๋าห้องจะน่านอนทั้งห้องทั้งหอมทั้งสวยเลยพี่จ๋าประดับห้องได้ด้วยนะ ตัวนี้นะ ถ้าซื้อเครื่องพ่นตัวเดียวนะพี่จ๋าปกติน้องขายอยู่ 159 บาท แต่วันนี้เอาไปเลยตัวละ 72 บาทพี่จ๋า72 บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะตัวเครื่องนะพี่นะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องด้วยน้ำหอมด้วยพี่จ๋าเอาไปเลย 91 บาทจัดส่งฟรีด้วยพี่จ๋า ใครที่ไม่โดนจัดส่งฟรีนะพี่นะ อย่าลืมเก็บคูปองด้วยนะคะ คูปองส่งฟรีมาใช้ในไลฟ์เลยนะพี่นะ ซื้อครบ 59 บาทขึ้นไปพี่จ๋าได้โปรจัดส่งฟรีนะพี่นะ ได้โปรจัดส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าซื้อน้ำหอมนะ แนะนำว่าซื้อ 4 ขวดไปเลยนะพี่นะ ซื้อ 4 ขวดไปเลยนะคะ ขวดเดียว 20 บาท ถ้าซื้อ 4 ขวด 79 บาทแม่บอกเลยว่าคุ้มๆแล้วส่งฟรีให้ด้วยพี่จ๋า แล้วส่งฟรีให้ด้วยนะแม่นะ เฉพาะในไลฟ์นี้และเฉพาะในร้านนี้นะพี่นะ ถ้าร้านอื่นน้องไม่แน่ใจว่าส่งฟรีไหม แต่ถ้าพี่ซื้อร้านน้องในไลฟ์น้องนะวันนี้นะ Flash sale เหลืออีกแค่ 30 นาทีพี่จ๋า เอาไปเลยนะพี่นะ ครบเซตเลยพี่จ๋า ถ้าครบเซตเลยน้ำหอม 1 เครื่อง 1 นะพี่จ๋า ราคาแค่ 91 บาทนะ พร้อมจะส่งนะคะ ส่งฟรีให้ด้วยพี่จ๋า